ผมจะไม่หยุดคิดจะพยายามเรียนรู้จากสิ่งรอบข้าง ก็ไม่ต่างกับนักวิทยาศาสตร์ที่เขาคิดค้นสิ่งประดิษฐ์ขึ้นมาใหม่ๆเรื่อยๆแล้วก็นักวิทยาศาสตร์แค่เป็นนักวิทยาศาสตร์การกีฬา เราก็คิดค้นโปรแกรมที่เกี่ยวกับทักษะกีฬาต่างๆเพื่อที่จะมาพัฒนาทุกๆกีฬาให้มันพัฒนาขึ้น
ความสำเร็จของนักกีฬาในการแข่งขันกีฬาระดับชาตินำมาซึ่งความสุขและความภาคภูมิใจของคนไทยทั้งประเทศ นอกจากนักกีฬาที่มีความสามารถแล้ว เบื้องหลังความสำเร็จนั้นยังต้องอาศัยบุคลากรผู้มีความรู้ความเชี่ยวชาญทางด้านวิทยาศาสตร์ มาช่วยเพิ่มทักษะและขีดความสามารถของนักกีฬา รวมถึงการดูแลเรื่องโภชนาการ สภาพจิตใจ การป้องกันและการฟื้นฟูอาการบาดเจ็บต่างๆ และนี่คือนักวิทยาศาสตร์การกีฬานั่นเอง
ผมสุภชัยกลางกระแสนะครับเป็นเจ้าที่นักวิทยาศาสตร์การกีฬาอยู่ที่สโมสรฟุตบอลเมืองทองยูไนเต็ดนะครับ
สุภชัย กลางกระแส นักวิทยาศาสตร์การกีฬา ผู้ทำหน้าที่ควบคุมการออกกำลังกาย และกายภาพในการฝึกซ้อมของนักกีฬา สโมสรฟุตบอล เอส ซี จี เมืองทองยูไนเต็ด ซึ่งเป็นสโมสรฟุตบอลชั้นแนวหน้าของประเทศไทย
เมืองทองยูไนเต็ด go go United go รวมพลังมาเชียร์ Here we go.
นักวิทยาศาสตร์การกีฬาคือจะทำยังไงให้นักฟุตบอลให้เขามีระบบการทำงานที่เข้าสู่การแข่งขันให้มันมีความอดทนมากที่สุด นำการเคลื่อนไหวในท่าต่างๆของศาสตร์ในนักวิทยาศาสตร์การกีฬามาใช้ให้มันนักฟุตบอลได้พัฒนาขึ้นอะไรอย่างเงี้ยครับอย่างเช่นเราจะฝึกพัฒนาให้นักฟุตบอลเรามีความ speed ที่เร็วขึ้นอะไรอย่างเงี้ยครับเราก็จะนำเอาโปรแกรมที่เกี่ยวกับการฝึกให้นักกีฬาเรา speed เนี่ยนำมาใช้ให้ฝึกช่วงก่อนแล้วก็ช่วงแข่งขันแล้วก็ช่วงหลังเป็นการเป็นสถิตินะครับ
นักวิทยาศาสตร์การกีฬา คือผู้ที่พัฒนาศักยภาพและความสามารถของนักกีฬาให้ก้าวไปสู่ความพร้อมและความสมบูรณ์ ทั้งทางด้านร่างกาย จิตใจ เทคนิค และทักษะกีฬา ตลอดจนพัฒนาไปสู่ความสามารถสูงสุดของแต่ละบุคคล
นักวิทยาศาสตร์การกีฬาเนี่ยครับสำคัญมากในตอนนี้กับการแข่งขันกีฬาหรือว่ากับสโมสรต่างๆครับนักวิทยาศาสตร์การกีฬาเนี่ยช่วยพัฒนาให้กล้ามเนื้อให้ระบบต่างๆในของร่างกายที่ของนักฟุตบอลครับมีการพัฒนาในด้านต่างๆแล้วก็จะสามารถนำไปสู่การแข่งขันได้คือร่างกายพร้อมระบบต่างๆพร้อมมีความอดทนในการแข่งขันได้ครับ งานนะครับเราจะนำนักฟุตบอลอบอุ่นร่างกายก่อนการฝึกซ้อมก่อนการแข่งขันแล้วก็พัฒนากล้ามเนื้อพัฒนาระบบต่างๆของนักฟุตบอลเนี่ยให้มันพัฒนาขึ้นให้มันมีความพร้อมที่สุดที่จะเข้าสู่การแข่งขันนะครับ ตอนนี้อยู่ที่สโมสรเมืองทองเนาะนักกีฬาทุกคนเป็นระดับทีมชาติเราก็มีความท้าทายเออเราได้มาอยู่กับเขาใกล้ชิดกับเขาตื่นเต้นตอนแรกเราได้อยู่กับโค้ชต่างต่างชาติได้อยู่กับโค้ชระดับที่แบบต้นๆของยุโรปอะไรอย่างเงี้ยครับเขามาฝึกที่นี่เราก็ได้อยู่กับเขาได้ใกล้ชิดได้เรียนรู้การทำงานของเขาได้ประสบการณ์จากเขาเยอะๆครับเยอะมาก แรงบันดาลใจนะครับคือผมเป็นคนที่ชอบเล่นกีฬาอยู่แล้วตั้งแต่ตอนเด็กเล่นเตะบอลอะไรอย่างเงี้ยครับเข้าเรียนก็เล่นมาเรื่อยจนเข้าถึงมหาลัยครับคิดอยู่ระหว่างว่าจะเตะบอลหรือว่าจะเรียนดีอะไรเงี้ยก็เลยปรึกษาผู้ปกครองปรึกษาอาจารย์ว่าเออจะเอาไงดีอะไรเงี้ยมีอาจารย์เขาแนะนำมาให้มาฝึกงานที่สโมสรเมืองทองยูไนเต็ดก็เลยตัดสินใจมาทางนี้เลยครับ มาแรกตื่นเต้นมากครับเราจะทำได้เหรอเราจะอยู่กับเขาได้เหรออะไรเงี้ยเพราะเขาทำทุกอย่างเป็นอาชีพหมดเลยเป็นขั้นเป็นตอนแบบมีระเบียบมากอะไรเงี้ยครับพอเรามาปุ๊บเราไม่เคยทำงานแบบนี้มาแล้วเราเรียนจบมาปุ๊บเราก็มาทำงานเลยเราไม่รู้เราไม่มีประสบการณ์ในการทำงานมาก่อนอะไรเงี้ยครับ ผมชอบดูฟุตบอลนะครับก็ดูหลายๆทีมแต่ว่าที่ชอบดูคือชอบดูอาร์เซนอลนะครับก็ดูแบบการทำงานของเจ้าที่เขาภายในทีมทั้งหมดเลยแบบว่าเขาฝึกซ้อมยังไงก่อนการแข่งขันแต่ละครั้งเนี่ยเขาทำอะไรบ้างอะไรเงี้ยเราก็ศึกษาจากเขาบ้างอะไรเงี้ยครับ สมัยมัธยมนะผมก็จบมัธยมปลายที่โรงเรียนกีฬาจังหวัดขอนแก่นนะครับแล้วก็ได้โควต้าเข้ามาเรียนต่อมหาลัยที่มหาวิทยาลัยราชภัฏนครราชสีมานะครับด้วยโควต้านักฟุตบอลครับ ตอนเข้ามาเรียนมหาลัยคิดอยู่เออวิทยาศาสตร์กีฬาคืออะไรวะอะไรเงี้ยครับเราก็ผมก็อยากที่จะรู้ว่าเออนักวิทยาศาสตร์กีฬาเนี่ยมันต้องทำอะไรบ้างต้องศึกษาอะไรบ้างที่เพื่อจะเป็นนักวิทยาศาสตร์การกีฬาอะไรเงี้ยครับก็เลยเข้ามาปุ๊บอาจารย์เขาก็มาสอนเขาจะแนะนำแบบว่านักวิทยาศาสตร์กีฬาหนึ่งคือเข้าฟิตเนสคุณต้องทำอะไรเป็นบ้างอะไรเงี้ยเขาจะบอกว่าเต้นแอโรบิกได้ต้องเล่นยกเวทได้โยคะได้อะไรหลายๆอย่างครับแต่อาจารย์ก็บอกว่าเออมันก็จะมีสโมสรฟุตบอลสโมสรฟุตบอลคุณต้องเขียนโปรแกรมการฝึกได้พอดีผมก็เลยเลือกเอาที่สโมสรฟุตบอลเราสนใจนะเราก็เล่นฟุตบอลมาอยู่แล้วอะไรเงี้ยครับ ตั้งแต่ตอนเรียนนะครับผมก็ได้มีโอกาสมาฝึกงานที่นี่ครับที่สโมสรฟุตบอลเมืองทองยูไนเต็ดเขาก็แบบเออไปเขียนใบสมัครไว้นะอะไรเงี้ยผมก็เลยแบบทางผู้ใหญ่ที่นี่เขาก็เออใจดีครับเขาก็รับเราทำงานก่อนที่เราจะเรียนจบด้วยครับตอนนั้นมันแบบเป็นช่วงเวลาที่มันพอดีทุกอย่างอะไรเงี้ยครับผู้ใหญ่เขาก็ช่วยด้วยอะไรเงี้ยครับก็เป็นผู้ช่วยโค้ชเขาเป็นผู้ช่วยฟิตเนสที่เป็นโค้ชฝรั่งต่างประเทศมาอะไรเงี้ยครับ ปีที่แล้วก็แข่งขันฟุตบอลไทยพรีเมียร์ลีกครับพวกเราก็ได้แชมป์ได้แชมป์ไทยลีกภูมิใจมากครับก็ได้เข้ามาฝึกสอน cover กับทางสโมสรจะมีเป็น academy ครับมาแรกก็ได้ไปช่วยเขาสอนฟุตบอลอะไรอย่างเงี้ยก็ความภูมิใจอย่างหนึ่งครับ มาปุ๊บเราผมได้เป็นตำแหน่งผู้ช่วยโค้ชฟิตเนสของโค้ชต่างชาติคนหนึ่งก่อนเข้าแข่งขันเนี่ยเขาจะฝึกนักฟุตบอลหนักมากเราก็เห็นเออนักฟุตบอลมันพัฒนาขึ้นนะกล้ามเนื้อใหญ่ขึ้นมีระบบหายใจดีขึ้นทุกอย่างคือมันมันดีหมดจนพัฒนาจนถึงเราแบบเราเป็นแชมป์ของไทยลีกครับ ผมถนัดการทำงานคือผมแบบชอบอยู่กับทีมชอบลงสนามลงปฏิบัติมากกว่าคืออยู่กับทีมได้นำยืดเหยียดกล้ามเนื้อได้นำเอ็กซ์ไซส์นำในการแบบบริหารกายท่าต่างๆชอบการทำงานที่ได้ลงมือปฏิบัติกับตัวเองอะไรอย่างเงี้ยครับ
วิทยาศาสตร์การกีฬา คือศาสตร์ที่เกี่ยวกับหลักการในการกำหนดความหนักเบา รูปแบบ วิธีการในการออกกำลังกายให้ถูกต้อง และเหมาะสมกับนักกีฬา หรือผู้ออกกำลังกายแต่ละบุคคล โดยพิจารณาและคำนึงถึงอายุ เพศ วัย ประสบการณ์ ความแตกต่างระหว่างบุคคล รวมทั้งสมรรถภาพทางร่างกาย และความสามารถในการเรียนรู้ของนักกีฬาแต่ละบุคคล และนี่คือผลงานของนักวิทยาศาสตร์การกีฬาระดับโลกกับผลงานของพวกเขาครับ
ขั้นตอนการทำงานเนี่ยก็คือหนึ่งเราต้องคิดโปรแกรมการฝึกของแต่ละวันว่าเออเราจะฝึกอะไรบ้างอะไรเงี้ยพอเราคิดโปรแกรมได้ปุ๊บเราต้องมาคุยกับโค้ชก่อนที่เราจะมาวาง marker ก่อนที่จะมาเตรียมอุปกรณ์นะคุยเออโค้ชวันนี้ผมมีโปรแกรมอย่างนี้นะอะไรเงี้ยก็คุยว่าเออโปรแกรมโค้ชอะไรบ้างอะไรเงี้ยต้องให้มันแบบเหมาะสมกับแต่ละวันว่าเออมันไม่หนักเกินไปมันจะไม่เบาเกินไปอะไรเงี้ยครับพอคุยกับโค้ชเออโอเคตกลงกันอะไรเงี้ยพอเข้ามาสู่ในสนามเราก็มาเตรียมอุปกรณ์วาง marker จัดเตรียมการฝึกซ้อมว่าวางอุปกรณ์ที่เราคิดมาว่าโปรแกรมเรามีอะไรบ้างอะไรเงี้ยเราก็ฝึกซ้อมตามโปรแกรมที่เราเตรียมไว้อะไรเงี้ยพอเสร็จของเราประมาณสักยี่สิบสามสิบนาทีอะไรเงี้ยเราก็เออให้โค้ชทำงานต่อของของโค้ชเราก็เออเราก็ไป follow ตามโค้ชอีกทีหนึ่งว่าเออโค้ชมันฝึกอย่างนี้เราเออควรเพิ่มอะไรเพิ่มเข้าไปไหมอะไรเงี้ยครับ พอช่วงแข่งขันเราก็ต้องมาอบอุ่นร่างกายนักกีฬาสำรองที่เขาเตรียมพร้อมที่จะลงเปลี่ยนตัวลงไปอะไรเงี้ยครับอบอุ่นร่างกายให้นักบอลเพื่อให้นักบอลมันพร้อมกับการแข่งขันจริงๆอะไรเงี้ย ถ้าเกิดนักกีฬาบาดเจ็บนี้มันจะมีแพทย์ของทีมคอยดูแลอยู่แล้วเขาก็ให้หน้าที่ตรงนี้เป็นของแพทย์เข้าไปดูแลว่าเออไปปฐมพยาบาลยังไงบ้างอะไรเงี้ยเบื้องต้นของแพทย์เขาเขาก็จะเป็นคนดูแลตรงนี้อยู่เวลานักบอลบาดเจ็บอะไรเงี้ยครับ ผมจะรับผิดชอบมากคือนำวิ่งรอบสนามอะไรเงี้ยก็ยืดเหยียดกล้ามเนื้อเอ็กซ์ไซส์ก่อนก่อนที่จะส่งไปหาผู้ช่วยแผนกผมเนี่ยจะอยู่กับสนามอยู่กับในทีมแล้วก็คืออบอุ่นร่างกายให้ร่างกายนักกีฬาเนี่ยพร้อมเพื่อจะให้เขาไปฝึกซ้อมกับโค้ชอีกทีหนึ่งอะไรเงี้ยครับ ความยากใช่ไหมครับคือนักฟุตบอลเนี่ยหนึ่งเลยคือแต่ละคนนิสัยจะไม่เหมือนกันคือเราบางทีเราไม่รู้ว่านิสัยของนักบอลแต่ละคนยังไงบ้างแต่ละวันอารมณ์ของแต่ละคนเป็นยังไงบ้างอะไรเงี้ยครับอย่างเช่นเราเตรียมโปรแกรมฝึกเนี้ยมันฝึกมันต้องเหนื่อยอยู่แล้วแต่นักบอลมันอารมณ์ไม่ดีอะไรเงี้ยบางวันหงุดหงิดขัดแย้งกับการฝึกซ้อมของเราบ้างอะไรเงี้ยบางทีนักบอลเขาก็เออจะไม่ทำตามเราต้องกระตุ้นเขายังไงมีวิธีการพูดกับเขายังไงให้เขาแบบทำตามเราให้ได้เพื่อประโยชน์ของเขาเองอะไรเงี้ยครับ เราทำงานกับทุกคนภายในทีมภายในสโมสรเนี่ยเราแบบต้องอัธยาศัยดีกับทุกคนเราจะคนนี้มากคนนี้น้อยไม่ได้ก็คือเราทุกคนเราต้องเท่าเทียมกันหมดเรื่องส่วนตัวคือเราเก็บไว้ที่บ้านอะไรออกมาไม่ได้แล้วคือเราอยู่กับงานก็คือเราต้องทำงานเต็มที่จริงๆอะไรเงี้ย นักวิทยาศาสตร์ที่ดีคือต้องมีการคิดโปรแกรมขึ้นมาเรื่อยคือให้พัฒนานักฟุตบอลเนี่ยให้มันพัฒนายังไงบ้างอย่างเช่นกีฬาอื่นเหมือนกันมันไม่ใช่เฉพาะนักฟุตบอลคือทุกกีฬาต้องมีนักวิทยาศาสตร์การกีฬาเข้าไปอยู่ประจำทีมอย่างเช่นนักฟุตบอลก็มีนักวิทยาศาสตร์การกีฬาเราจะคิดโปรแกรมพัฒนากล้ามเนื้อนักบอลเนี่ยให้มันพัฒนาขึ้นแล้วก็ให้มันแข็งแรงแข็งแกร่งกว่าทีมอื่นๆยังไงคือโปรแกรมมันจะพัฒนาขึ้นมาเรื่อยๆเรื่อยๆทุกปีทุกปี เราต้องรักในในในนักวิทยาศาสตร์กีฬาจริงต้องรักในงานที่เราจะทำจริงๆคือเรารักปุ๊บเราต้องใส่ใจกับงานของเราต้องมีความรับผิดชอบต่องานด้วยมีความรับผิดชอบต่อตัวเองด้วยคือทุกอย่างเราต้องแบบต้องรักในงานของเราที่เราอยากจะเป็นนะครับ นักวิทยาศาสตร์การกีฬาเนี่ยมันก็จะมีหลายขั้นตอนคล้ายกับโค้ชโค้ชก็จะมีเรียน C license B license A license เหมือนกันวิทยาศาสตร์กีฬาก็มีการเรียนเหมือนกันคือเรียนเกี่ยวกับการเป็นนักวิทยาศาสตร์การกีฬาโดยตรงจาก C เป็น B เป็น A อะไรเงี้ยครับขยับขึ้นมาแต่บางคนเขาก็คิดว่าเออเรียนนักวิทยาศาสตร์กีฬาทำงานตรงนี้แค่เออสี่ปีห้าปีสิบปีแล้วก็อาจจะอยากเปลี่ยนเป็นโค้ชอะไรเงี้ยอยากจะขยับขยับตัวเองเพื่อที่จะเปลี่ยนอาชีพใหม่เปลี่ยนเปลี่ยนมุมมองใหม่ในการทำงานอะไรเงี้ยครับ อยู่กับทีมสโมสรฟุตบอลเนี่ยข้อดีคือเราได้เห็นการทำงานของทีมฟุตบอลไทยทั้งหมดแล้วก็มีแบบเราได้ใกล้ชิดกับนักกีฬาทีมชาติได้ใกล้ชิดกับโค้ชต่างชาติได้ใกล้ชิดกับคนที่แบบเป็นระดับต้นๆของเมืองไทยอะไรอย่างเงี้ยครับค่าตอบแทนทางทางด้านที่ผมทำงานเนี่ยคือนักวิทยาศาสตร์การกีฬานะครับมันก็เยอะไหมก็ไม่เยอะครับน้อยไหมก็ไม่น้อยแต่ว่ามันก็โอเคกับการทำงานที่เราทำแล้วก็มันจะมีค่านู่นค่านี่แบบตอบแทนเป็นโบนัสเป็นอะไรอย่างเงี้ยเราได้แชมป์อะไรเงี้ยมันก็จะมีค่าตอบแทนเพิ่มขึ้นมาอะไรเงี้ยครับมันก็โอเคครับเราก็อยู่ได้ ก็ระดับระดับหนึ่งครับดีดีดีพอสมควรนะครับ ทำได้นานไหมก็นานนะครับก็ขึ้นอยู่ที่ตัวเราว่าเราสามารถจะทำมันได้นานแค่ไหนบางคนทำได้ถึงสี่สิบผมว่ามันมีที่ที่สิ้นสุดคืออยู่ที่ร่างกายเราพร้อมไหมที่จะทำอะไรประมาณนี้มากกว่า การทำงานของนักวิทยาศาสตร์กีฬาเนี่ยเราต้องมีระบบมีระเบียบในการทำงานเราต้องใส่ใจกับรายละเอียดทุกอย่างสมมติว่าตัวเราว่าเออเราเออเราก็มีระเบียบในตัวเราเหมือนกันว่าเราเออใส่ใจกับงานของเราเราเอ่อมีความรับผิดชอบมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยครับมันก็มันก็มีบ้างในในในบางครั้งอย่างเช่นแบบแมตช์การแข่งขันมันเยอะอะไรอย่างเงี้ยครับเราก็เวลาหยุดมันก็น้อยเวลาว่างเราก็น้อยแบบเวลาส่วนตัวเรามันก็ไม่ค่อยมีอะไรอย่างเงี้ยครับ
นายภูวนัทวงศ์อุดมพัฒน์ครับ นิสิตชั้นปีที่ สี่ คณะวิทยาศาสตร์การกีฬาจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยครับ ตอนสมัยเด็กๆครับพ่อผมชอบดูรายการสารคดีต่างประเทศนะครับเขาจะมีตอนนำเสนอเกี่ยวกับทางด้าน sport science เกี่ยวกับการเล่นกีฬาเทนนิสซึ่งเขาจะมีการวิเคราะห์เป็นช็อตๆองศาการเคลื่อนไหว movement ต่างๆผมก็เลยมันเป็นสิ่งที่ผมเริ่มสนใจว่าเออการเล่นกีฬาอย่างเงี้ยมันต้องต้องถึงขั้นวิเคราะห์จุดการเคลื่อนไหวขนาดนี้เลยหรออะไรเงี้ยครับมันเลยเป็นจุดเริ่มต้นนะครับที่ทำให้ผมมีจุดประกายความคิดที่อยากจะเริ่มสนใจทางด้านวิทยาศาสตร์การกีฬา
ชื่อหนูนิดนางสาวพรพันธ์รักปาการนะคะ เรียนอยู่ชั้นปีที่สี่นะคะ คณะวิทยาศาสตร์การกีฬาจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยค่ะ ก็แรงบันดาลใจนะคะก็คืออาจจะเป็นมาจากตัวเองด้วย เพราะว่าเราก็เป็นนักกีฬาพื้นฐานแบบเป็นนักกีฬาปิงปองมาตั้งแต่เด็กอยู่แล้วอะค่ะแล้วก็คือเราจะเห็นโค้ชซึ่งโค้ชเนี่ยจะไม่ได้มีหน้าที่แค่สอนกีฬาคือสอนทักษะอย่างเดียวอย่างเงี้ยโค้ชจะแบบนำเอ่อการเพิ่มสมรรถภาพเข้ามาช่วย มีการใช้จิตวิทยาอย่างเงี้ยค่ะมีการดูแลเรื่องอาหารการกินให้เราด้วยอย่างเงี้ยซึ่งตรงนี้ก็แบบถามโค้ชว่าแบบทำไมโค้ชต้องทำโค้ชก็บอกว่าเหมือนพอเขาไปต่างประเทศเขาได้แบบได้ไปเจอนักกีฬาต่างประเทศได้ไปเจอโค้ชที่อื่นมาอย่างเงี้ยคือต่างประเทศเขานำวิทยาศาสตร์การกีฬาเข้ามาใช้กับนักกีฬาโค้ชก็เลยลองนำเข้ามาใช้บ้างก็เลยรู้สึกว่าแบบ โค้ชเนี่ยไอดอลของหนูเลยคือแบบหนูอยากเป็นแบบโค้ชอยากไปช่วยดูแลนักกีฬาช่วยดูแลน้องๆต่อ
ก็แน่นอนครับผมเรียนวิทยาศาสตร์การกีฬามาผมก็อยากจะจบไปเป็นนักวิทยาศาสตร์การกีฬาที่จะเข้ามาพัฒนาวงการกีฬาครับให้เกิดความเป็นเลิศอย่างเช่นเลือกชนิดกีฬาฟุตบอลเลยเข้ามาทำงานดูแลทีมตรงนี้ โดยที่ใช้หลักวิทยาศาสตร์การกีฬาเข้ามาพัฒนานักกีฬาไม่ว่าจะเป็นการ train การเสริมสร้างสมรรถภาพการวางโปรแกรมการออกแบบต่างๆการฝึกซ้อมแล้วก็ให้มีประสิทธิภาพทัดเทียมเท่ากับนานาชาตินะครับกับประเทศที่เคยรุ่งเรืองมาทางด้านการกีฬาครับแล้วก็ปั้นทีมเนี้ยให้แข่งขันระดับสากลผมเชื่อว่าทีมเนี้ยที่ผมปลุกปั้นมาตรงเนี้ยจะเป็นตัวอย่างและเป็น แนวทางบุกเบิกแรกของประเทศไทยที่จะทำให้เห็นว่าวิทยาศาสตร์กีฬาเข้ามาพัฒนาวงการกีฬาไทยและผลักดันให้ทีมนี้เข้าสู่ระดับสากลเหมือนกับเป็นเป็นทีมต้นแบบครับให้เห็นเพราะในปัจจุบันเนี่ยยังเหมือนกับว่าในปัจจุบันประเทศไทยยังไม่เห็นทีมต้นแบบตรงนี้เท่าไหร่ผมนี่เป็นความคิดของผมในอุดมคติของผมนะครับว่าอยากจะทำตรงจุดนี้
ครับผมอาจารย์สิทธาพงษ์พิบูลนะครับเป็นผู้ช่วยคณบดีของคณะวิทยาศาสตร์การกีฬาจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยครับ ที่ที่ทางด้านเรานะครับก็จะมีสาขาทางด้าน วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีการกีฬานะครับณปัจจุบันนี้ก็จะมีทางด้านวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีการกีฬาทางด้านนันทนาการและการจัดการกีฬานะครับวิทยาศาสตร์สุขภาพประยุกต์แล้วก็ทางด้านโค้ชกีฬาและการและจิตวิทยาการกีฬานะครับอันนี้เป็นสี่สาขาที่นิสิตเข้ามาแล้วสามารถที่จะเลือกเรียนในสี่สาขานี้ได้ อาชีพทางด้านวิทยาศาสตร์การกีฬาก็มีหลากหลายมากนะครับอย่างเช่นโอเคถ้าเป็นพื้นฐานก็อาจจะเป็นผู้ฝึกสอนกีฬานะครับหรือว่าผู้แนะนำการออกกำลังกายนะครับหรือว่าจะไปเป็นผู้ดูแล นักกีฬาในเชิงของทางด้านส่งเสริมสมรรถภาพทางกายให้เขามีความแข็งแรงขึ้นนะครับไปทำทางด้านการจัดการกีฬานะครับอยู่ในองค์กรที่ดูแลเรื่องการจัดการเรื่องนันทนาการศาสตร์หรือว่าทำงานตามโรงพยาบาลเพื่อดูแลผู้ป่วยหรือว่าเพื่อดูแลคนที่บาดเจ็บอย่างนี้ก็ได้
ค่ะถ้าเข้ามาวิชาหลักๆที่เราจะต้องเรียนเลยนะคะก็คือเราจะได้เรียนหลักวิทยาศาสตร์การกีฬาก็คือวิทยาศาสตร์การกีฬาพื้นฐานนะคะแล้วก็จะมีไบโอค่ะหรือว่าวิชาชีววิทยานะคะซึ่งเราก็จะเรียนรวมกับเด็กสายวิทย์เพราะแน่นอนพื้นฐานเราต้องมาจากวิทยาศาสตร์แล้วก็จะมีวิชาสรีรวิทยานะคะแล้วก็จะมีวิชากายวิภาคหรือว่า anatomy แล้วก็จะมีหลักนันทนาการและการจัดการค่ะชั้นปีที่สองก็จะมีเหมือนจะจะมีแบบวิชา support เข้ามาแล้วก็จะมาเลือกความถนัดทางชั้นปีที่สามอะค่ะก็จะเขาจะเรียกความถนัดจะแบ่งเป็นสี่แขนงนะคะก็จะมีการจัดการมีนันทนาการมีวิทยาศาสตร์การกีฬาก็คือการนำเอาเทคโนกับการโค้ชเนี่ยมารวมกันแล้วก็จะมีวิทยาศาสตร์สุขภาพประยุกต์ซึ่งจะดูเรื่องการส่งเสริมสุขภาพอะค่ะปีสี่นะคะตอนเทอมหนึ่งเราก็จะยังมีวิชาบังคับของเอกนั้นอยู่นะคะแล้วก็จะเริ่มเก็บวิชาเลือกเสรีแล้วก็เก็บวิชาอื่นๆให้ครบถ้วนนะคะเพื่อที่เราจะได้เตรียมฝึกประสบการณ์วิชาชีพในเทอมที่สองอะค่ะ
คือต้องมีคุณสมบัติก็คือหนึ่งต้องจบไม่ต่ำกว่ามัธยมปลายนะครับสามัญตามที่เขากำหนดไว้นะครับแล้วก็ต้องเรียนเน้นมาทางด้านคณิตแล้วก็คณิตศาสตร์แล้วก็ทางด้านวิทยาศาสตร์นะครับเพื่อที่จะมาสอบเข้า ที่คณะนี้ได้นะครับเพราะฉะนั้นก็คือต้องทำตามตามระบบที่เขากำหนดไว้ การที่จะเข้ามาเรียนคณะวิทยาศาสตร์การกีฬาได้เนี่ยน้องๆถ้าเล่นกีฬาก็ก็ดีนะครับแต่ถ้าไม่เล่นกีฬาก็ยังสามารถที่จะเข้ามาเรียนได้นะครับ เพราะว่าในการเรียนการเรียนที่นี่เนี่ยก็จะมีการทำกิจกรรมแล้วก็มีการเรียนเกี่ยวความทางด้านความรู้เกี่ยวกับวิทยาศาสตร์การกีฬาน้องๆเนี่ยควรจะมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงในระดับหนึ่งเพราะว่าจะต้องมาทำกิจกรรมต่างๆในคณะนะครับร่วมกับเพื่อนๆนะครับไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมทางภาคสนามนะครับกิจกรรมในห้องปฏิบัติการซึ่งกิจกรรมเหล่านี้เนี่ยจะใช้ในในการเรียนรู้แล้วก็ในการศึกษาแล้วดูว่าร่างกายของคนเนี่ยของเราเนี่ยมีการตอบสนองต่อการออกกำลังกายเป็นยังไงแล้วจะมาเกี่ยวข้องกับวิทยาศาสตร์การกีฬายังไงถ้าสุขภาพของน้องๆไม่ค่อยแข็งแรงหรือว่าไม่ค่อยดีเท่าที่ควรเนี่ยอาจจะมีเขาอาจจะด้อยกว่าเพื่อนๆใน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 ชั้นเรียนเขา อาจจะต้องเรียนฟื้นฟูความรู้เกี่ยวกับทางด้านชีววิทยานะครับคณิตศาสตร์วิทยาศาสตร์นะครับภาษาไทยแล้วก็ภาษาอังกฤษซึ่งวิชาเหล่านี้ก็จะเป็นพื้นที่สำคัญในการเรียน ทางด้านวิทยาศาสตร์การกีฬา
สำหรับผู้ที่สนใจศึกษาด้านวิทยาศาสตร์การกีฬา มหาวิทยาลัยที่เปิดสอนมีดังต่อไปนี้ครับ คณะวิทยาศาสตร์การกีฬา จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ภาควิชาวิทยาศาสตร์การกีฬา คณะพละศึกษา มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรธ คณะวิทยาศาสตร์การกีฬา มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ วิทยาลัยวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีการกีฬา มหาวิทยาลัยมหิดล นอกจากนี้ยังสามารถดูข้อมูลสถาบันต่างๆที่เปิดสอนได้จากเว็บไซต์ ทรูปลูกปัญญา ครับ
ก็ก่อนอื่นนะครับอยากจะนำก่อนว่าน้องมีความชอบด้านวิทยาศาสตร์หรือเปล่ามีความสนใจ ด้านกีฬาหรือเปล่าซึ่งตรงนี้ก็เป็นสิ่งสำคัญนะครับที่ที่จะเป็นพื้นฐานต่อยอดในการเรียนวิทยาศาสตร์การกีฬาซึ่งผมอยากจะบอกเลยนะครับว่าปัจจุบันเนี่ยนะครับศาสตร์วิทยาศาสตร์การกีฬาในประเทศไทยก็กำลังจะเริ่มเริ่มมีความสนใจมากขึ้นทุกคนเริ่มรู้จักมากขึ้นและสังเกตได้จากวงการกีฬาในปัจจุบันนี้ครับของประเทศไทยอย่างเช่นกีฬาฟุตบอลซึ่งในปัจจุบันก็จะเริ่มแบ่งเป็นทีมสโมสรต่างๆมีการแข่งกันใช่ไหมครับอย่างที่เห็นกันในปัจจุบันฉะนั้นกีฬาเริ่มมีความเป็นอาชีพมากขึ้นความต้องการบุคลากรทางด้านวิทยาศาสตร์การกีฬาจึงเพิ่มขึ้นและบวกกับการผลิตบุคลากรของมหาวิทยาลัยต่างๆด้านวิทยาศาสตร์กีฬาก็ยังมีความน้อยอยู่ครับเพราะฉะนั้นความต้องการที่มากกับการผลิตที่น้อยจึงส่งผลทำให้น้องๆได้รู้เลยว่าวิทยาศาสตร์กีฬาไม่ตกงานแน่นอนครับ
โดยทั่วไปก็คือน้องอาจจะต้องมีความรักทางด้านสุขภาพนะครับคืออยากทำงานเกี่ยวกับสุขภาพตรงนี้นะครับแล้วก็ทำงานมีความสนใจทางด้านออกกำลังกายหรือว่ากีฬาส่วนหนึ่งด้วยเพราะว่าในการเรียนตรงนี้เนี่ยแล้วก็จบออกไปทำงานเนี่ยก็จะเป็นการงานที่ดูแลทางด้านสุขภาพนะครับ ทางตรงหรือว่าทางอ้อมก็คืออย่างเช่นถ้า ดูแลนักกีฬาก็จะเกี่ยวข้องกับการส่งเสริมสมรรถภาพหรือสมรรถนะของเขาให้ดีขึ้นแต่ถ้าเป็นการดูแลในพวกคนที่เป็นโรคหรือว่าคนที่บาดเจ็บก็จะเป็นการฟื้นฟูซะส่วนใหญ่แต่ว่าโดยโดยทั้งหมดทั้งปวงแล้วเนี่ยก็คือต้องดูต้องมีความรักที่จะทำงานกับ ผู้คนนะครับแล้วก็ต้องการมีความรักทางด้านสุขภาพ
ก็อย่างแรกนะครับถ้าเราค้นพบตัวตัวตนที่เจอเราก็จะทำงานในสิ่งที่เรารักสิ่งที่เราชอบได้อย่างมีความสุขความสุขของเราก็คือการที่เราได้ใช้ความรู้วิชาชีพวิทยาศาสตร์กีฬาเข้ามาประยุกต์ใช้กับประชาชนและนักกีฬาเพื่อที่จะเข้ามาผลักดันให้นักกีฬานั้นนะเกิดความเป็นเลิศแล้วก็สามารถทัดเทียมกับประเทศอื่นๆที่เขามีความเจริญรุ่งเรืองทางด้านการกีฬาแล้วแล้วก็จะนั่นแหละครับก็คือความสุขของเราที่เราได้ทำงาน
เนี่ยอย่างตัวหนูอยากเป็นโค้ชอยากกลับไปช่วยโค้ชถ้าหนูมีน้องที่เป็นนักกีฬาหนูจะทำยังไงให้เขาเนี่ยมี สุขภาพ มีร่างกาย มีสมรรถนะที่เตรียมพร้อมสำหรับการแข่งขัน หนูจะทำยังไงให้เขาไม่บาดเจ็บ แล้วคือถ้าเขาเกิดการบาดเจ็บ เราจะรู้วิธีว่าเราจะทำยังไง เราจะฟื้นฟูเขายังไง ตรงนี้จะเป็นความภูมิใจอย่างหนึ่งที่ว่าเราจะสามารถช่วยให้นักกีฬาหนึ่งคนอะประสบความสำเร็จได้ แม้จะไม่มากแต่คือเราสามารถช่วยเขาได้อะค่ะ
ภูมิใจนะดีใจเพราะว่าเราเป็นคนที่ดูแลเราเป็นคนที่ฝึกมาแล้วเราประสบความสำเร็จคือทุกคนในทีมประสบความสำเร็จหมดทุกคนไม่ใช่ว่าเราประสบความสำเร็จคนเดียวคือนักบอลทุกคนสตาฟทีมงานทุกคนคือทุกคนประสบความสำเร็จหมดเราก็ภูมิใจกับตรงนั้นนะครับว่าเออทุกคนเราทำงานช่วยกันทุกคนเราก็ประสบความสำเร็จ
การที่เราจะมีสุขภาพที่ดี มีร่างกายที่แข็งแรง ประกอบด้วยหลายปัจจัย การออกกำลังกายด้วยวิธีที่ถูกต้องตามหลักวิทยาศาสตร์การกีฬาก็เป็นปัจจัยหนึ่ง นักวิทยาศาสตร์การกีฬาจึงมีหน้าที่แนะนำนักกีฬาหรือผู้ออกกำลังกายให้สามารถใช้ร่างกายให้ถูกต้อง เพื่อพัฒนาศักยภาพของร่างกายให้ใช้งานได้อย่างสมบูรณ์ที่สุด